กรรม CSR กันบ้างนะคะ มอบของปันน้ำใจให้กับผู้สูงอายุค่ะ ทางด้านของรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้นำเจ้าหน้าที่สำนักกฎหมาย และระเบียบการสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ร่วมกันกิจกรรมจูงมือกันไปร่วมใจ CSR มอบสิ่งของให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านธรรมปกรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายมงคลชัย สมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี นำนิติกร บุคลากร เจ้าหน้าที่สำนักกฎหมาย และระเบียบการสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกว่า 40 คนค่ะ ร่วมกิจกรรมจูงมือกันไปร่วมใจ CSR มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้สูงอายุบ้านธรรมปกรณ์
รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับระบุว่ากิจกรรมนี้ครับก็จัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาการดำเนินงานด้านกฎหมายและระเบียบกลางของบุคลากรในสำนักกฎหมายและระเบียบกลางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับเพื่อร่วมกันทำกิจกรรมสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุทำให้ผู้สูงอายุนะครับมีสุขภาพที่ดีขึ้นรวมทั้งทำให้เจ้าหน้าที่ได้เรียนรู้การเป็นผู้ให้กับสังคมเพื่อนำไปพัฒนาการทำงานของเจ้าหน้าที่ในอนาคตครับ เราไปฟังเสียงท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
อย่างน้อยที่สุดในมุมมอง ของการตระหนักในหน้าที่นะฮะแล้วก็ให้การให้ความสำคัญกับสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะครับผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับการทำงานก็เช่นเดียวกันบุคลากรเราก็ต้องทำงาน ภายใต้ความยุ่งยากความละเอียดอ่อนภายใต้ความสลับซับซ้อนที่เต็มไปด้วยปัญหา แต่ก็ต้องใช้ความสามารถในการทำงานผมคิดว่าการมาครั้งนี้ก็จะได้ข้อคิดได้แง่คิดได้มุมมองสำคัญ หลายอย่างในการที่จะกลับไปพัฒนาปรับปรุงงานของสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ทางนี้ค่ะรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรียังได้นำเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลง และร่วม อุดหนุนสินค้าหัตถกรรมของผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นกิจ